สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้มารอใส่บาตรนะคะที่วัดนะคะ บางคนไม่ทันเนาะ บางคนไม่ทันก็มารอใส่ที่วัด นี่ก็ทางเข้าวัด พระยังไม่มานะคะ เพราะว่าเราลงมาก่อน มารอใส่บาตร บางคนก็มารอใส่ที่หน้าวัดนะคะ เพราะว่าพระขึ้นไปทางบ้านยังไม่ลงมา โอ้ กำลังลงมา ท้องฟ้า ท้องฟ้าแจ่มใสนะวันนี้ พระกำลังลงมา ขึ้นไปบิณฑบาตอยู่ที่บ้าน วันนี้พระมีสามรูปนะคะ เพราะว่าขึ้นไปลงมาแล้วนะคะ รูปหนึ่งเดินไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยไปถึงสามแยกก็ลงมา พระก็กำลังมานะ ก็มารอใส่บาตรอยู่ที่นะคะ วัดติดกับ รพ.สต. นะคะ กกตูม อันนี้จะเป็นวัด ทางเข้าวัด กำลังรอใส่บาตรนะคะ คนที่ไม่ทันก็มารอใส่อยู่ที่ มาแล้วนะคะพระ เตรียมใส่บาตร วันนี้จะมีตลาดนัดด้วยนะคะ วันพุธ วันพุธจะมีตลาดนัด ช่องเจ้ยก็วันนี้ก็มีถูกนะคะ ลงมาทางวัดนะคะ เป็นวันที่ 4 แล้ว พรุ่งนี้ก็ครบนะคะ ครบ 5 วันพอดี คุ้มละ 5 วัน คุ้มละ 5 วัน พระกำลังจะมาแล้ว เราก็ใส่อยู่ข้างบนแล้ว มาใส่ข้างหน้าวัดนะคะ ยังไม่ ผู้คนมารอใส่บาตรกันเยอะ นะคะ คุ้มนะคะ มารอใส่บาตรอยู่ที่วัดกัน <laughs> มารอใส่บาตรที่วัด พระก็มาแล้ว พระก็มาทางกว้างขวางมากเลยนะคะ วัดบ้านกกตูม นี่จะเป็นทางเข้า พระก็จะมา จะเป็นศาลาวัด ข้างล่าง ตอนนี้กำลังปูกระเบื้อง นี่นะคะ ปูกระเบื้องแล้ว ปูกระเบื้องแล้ว สีสันลวดลายก็สวยงาม แต่ก่อนจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะ เพราะว่าตอนนี้สร้างเสร็จแล้วก็เลยกำลังปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ วัดบ้านกกตูม กว้างขวางนะคะ ใต้ถุนศาลา ตัวศาลาจะอยู่ข้างบน เก่าแก่แล้ว เพราะว่านานแล้วนะ นานแล้วก็เก่าแก่ แต่ก็กว้างขวางเหมือนเดิมนะ หอกลองหอโปง พระที่ขึ้นไม่ไหวก็ขึ้นไปตีกลองไม่ได้แล้วมันสูง กว้างขวางบริเวณสนาม ปลูกโน่นนี่นั่น ปลูกผักบงผักหวานนะคะ กว้างมากเลยนะ บริเวณวัด โอ้ ท้องฟ้า ท้องฟ้าก็แจ่มใส ฝนไม่ตกแล้ว บริเวณวัด ถ้ามีงานบุญงานอะไรก็เต็มนะคะ เต็ม ใส่บาตรอยู่แถวๆ นี้ก็ เพราะว่าคนมันเยอะเนาะ ชาวพุทธของเราใจบุญนะคะ ลงมาทำบุญที่วัดนี้ก็บริเวณสนามนี่ก็เต็มนะคะ มาเรียใส่บาตร เวลาฝนตกก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ เวลาฝนตกก็จะมาใส่แถวๆ นี้ รอบๆ นี่แหละ เพราะว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่านะคะ กี่ไร่ แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นสบายนะคะ เพราะว่าทำเป็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ พระอยู่ที่วัดนี้นะคะ เป็นช่างด้วย ปูกระเบื้องก็ปูเอง แล้วก็พากันปลูกดอกไม้ประดับให้สวยงาม ทางเข้าวัด นี่ก็มา ซื้อยากระจังนะคะ นี่จะเป็นหอฉันนะคะ ทางขึ้นหอฉัน คนถูกวัดก็จะลงมา มาอยู่แม่ปอง แม่ปองมาอยู่ มาอยู่ แม่ปองก็ลงมาทางวัดอยู่ มาพากันปลูกดอกไม้ นี่ก็จะทางไปโรงครัว จะขึ้นไปที่วัดนะคะ ทางขึ้นวัดนะคะ ก็ได้ นี่แหละ เตรียมกับข้าวกับปลา กับข้าวกับปลาลงมาทางวัด ข้าวพระบ่ ข้าวพระพุทธนะ
เดี๋ยวลืม เอาเฮ้อเลยย่านมาเลยไปถามเจ้าแล้ว
ถ้วยแบบ ถ้วยแบบนั้น
เจ้าคือมีบ่
อันนี้บ่ข้าวพระพุทธบ่ อ่ะ ใส่เลย ใส่ข้าวพระพุทธกัน กำลังตกแต่งมาเยอะ เตรียมข้าวกับข้าวกับปลา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ได้แล้ว